<laughs> หน้าอีกธงหนึ่งค่ะ โอ้ย โอ้เอ้ากุญแจรถตกน้ำ
หยังเหรอ ให้เอา
<laughs> มันก็บ่มาแล้วตื่นคน ปลาดุกคุณตาบุญค่ะ ไม่เห็นตัวปลาเลย ยุ่มยำยุ่มยำจักหน่อยก็มาเอาปลาขอนเนาะค่ะบัด
บ่เห็นตัวปลาสิ
เออเห็น
นี่บึ้มบ้ามบึ้มบ้าม
อืม อู้อู้อู้ โอ้เป็นตาปิ้งแซ่บแท้มันขึ้นมาจากหนองสาบ่หรือว่าจั่งใด
ปล่อยค่ะ
หรือปล่อยต่างหาก
แม่ปล่อย
อ๋อ
เพราะมันบ่มีอาหาร
มันบ่มีอาหารบ่มา
บ่ได้เว้ย
ได้ยินแต่เสียงค่ะ ไปเลาะทุ่งอั่นนาพู้นแล้วเพิ่นบ่ทันได้แล้วบ่ค่ะบัดคุณแม่ยาย สวัสดีค่ะ แม่ยาย
สวัสดีค่ะ
เพิ่นออนซอนข้าวเพิ่นอยากพาลูก
เออพาลูกมาลอทงอีกค่ะ
ทุ่งใหม่ค่ะบัดนี้ <laughs> เอาอยู่สิเอาอยู่
ทงใหม่บ่ถือบ่นี่
อืมค่ะแม่ยายว่าข้าวดำห่างห่าง ก็ขึ้นงามคักปีนี้น้ำพอดีเนาะค่ะ มาช้าแต่ว่าหั้นมีน้ำขังใส่พอดีไปแม่ยายย่างเจียวกระเป๋า กล้วย
มาทงหน้าหลังออฟฟิศจ้า
ป้ารุ่นค่ะ ชึบสิพาไปเบิ่งไร่อั่นที่อั่น ป้าอูมาถ่ายตอนนั้นแม่ยายเพิ่นมาลกหญ้าข้าวเนาะค่ะไร่นั้นล่ะค่ะนาป้าอู <laughs> ได้นาผู้ละไร่สองไร่ค่ะ <laughs> คุณแม่ยายเพิ่นแบ่งให้ลูกให้หลาน พูดนี่จะเป็นของป้ารุ่นเนาะ ของป้ารุ่นฮอดไส ฮอดไร่น้องสา อันพูดนี่จะเป็นของคุณแม่ยายค่ะ บ่มีดอกบ่คะเจียว
เดี๋ยวกับเบิดบอก
มันเบิดยามแล้วแม่นบ่
งาม
อ๋อ อู้ได้ยินแต่เสียงปลาจุบจับจุบจับอยู่ค่ะนำกลางไร่นา อู้บ่ได้ลงมาโดนเติบแล้วเดะนี่
เออลงมาโดนเขากับจางเก่าหลายงาม ดำห่างๆกะที่แค่ออกกะ ที่ ก้มแล้วเขาก้ม ใส่จะหางใสแล้ว
น่าสิได้เกี่ยวก่อนหมู่ก็สิเป็นนาลุงจาน นาลุงจานแล้วนาไผ นายายมีบ่
เออ
แล้วก็จั่งสิเป็นนาอั่นลุงนมเนาะค่ะบัด เพราะว่านาสามทุ่งนี่จะเป็นข้าวดอบ่
แม่นจ้า
อ่า เกี่ยวมือเองเด้อค่ะบัดปีนี้โอ๊ยตายแล้ว
เกี่ยวเอาเอง
เพื่อสิเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ แต่ปานนั้นยังสิมาจ้าวไปซื้อนามา อั่น เพิ่มอีกอยู่ <laughs> ไอ้มีโครงการว่าสิเฮ็ดถนนเส้นนี้ล่ะค่ะนี่ ปีหน้าน่าสิเฮ็ดต่ออยู่เนาะ เฮ็ดให้มันแล่นขึ้นฮอดหัวนาโลดนะค่ะ
ต้นกล้วยป่าลุงก็งามคักค่ะ
ป้ารุณเลาก็เฮ็ดสุดแค่พูดของแม่ยายไว้เนาะ แม่นบ่
ฮะ
อันหนทางนี่เฮ็ดสุดพูดแม่ยายแม่นบ่นี่
แม่น
บัดนี้พูดป้าอุ๊นี่น่ะก็สิน่าจะเป็นปีหน้าเนาะ น่าจะได้เฮ็ดต่ออยู่ค่ะ หาเงินอีกจักหน่อยก่อน <laughs>
นี่แหละค่ะให้จ้างหมู่เพิ่นลกหญ้าค่ะ
เออ
เบิ่งค่ะว่าหน้าตามันเป็นจั่งใด
อั่น ตอนมาลกหญ้าเนาะค่ะ ข้าวผู้หายผู้ร้าย <laughs>
<laughs>
ไร่นี่ล่ะค่ะ นี่แบ่งเขตแดนกัน นี่ก็เป็นนาป้าอุ๊ อันนี้ของคุณยาย
อันนี้เป็นหน้าป่าอู้
ของคุณยาย ไผเลี้ยงแม่ก็สิผู้นั้นล่ะค่ะ ได้พูดนี่ <laughs> มาเลี้ยงเอาแม่บ่จั่งสิได้นาแม่
ทางทางนี้ก็เป็นของยายทวดค่ะ
อืม ฝั่งนี้ของคุณยายทวด คุณยายสุข
ยายทวดที่แรกก็ว่าบ่งามค่ะก็ไปมาก็มีเขา
เออ คุณยายสุขไอ้
เก่าค่ะ
เฮ็ดให้แม่กินเนาะค่ะ
งาม
ทำให้คุณยายทวด เอ้า แต่ว่ามันคืออยากตายขาวหลายแท้
จ้ะ
นั่นนั่นลงอีกแล้ว แต่ว่ามาค่ะ เอ้า เพิ่นมาปลูกอิหยังมันคือเป็นหลุมเป็นหลุมนี่
ขุดดินใส่เบิ่งเด้อค่ะมืออันลกหญ้ากับมือนี่ต่างกันหลายบ่ค่ะมือลกหญ้าเพียงหัวเข่ามือนี่ท่วมหัวเลยค่ะ
พู้น โอ้ เพิ่นไปโชว์ต้นข้าวเพิ่น
<laughs> เออ
<laughs>
มือลกหญ้าน่ะอยู่เพียงนี้ค่ะ <laughs> มือนี้ท่วมหัวแล้วงาม
ขอ ฮอดยามเกี่ยวขอแต่ว่าอย่าล้มก็พอเนาะค่ะ ล้มแล้วมันเมื่อยเวลาเกี่ยว
มาโซ่ข้าวงามให้ เอฟ ซีเบิ่ง
อ้าวเปียกหมดเลย
เฮ้ยมีน้ำดิ
เออ
ไม่มีบ่
โอ้ แสดงว่าเพิ่มอีกบ่หลายเนาะ
โอ้มี
เพราะว่าถนนมันก็ เอ่อ คันแทเก่ามันก็ใหญ่อยู่
เขาใหญ่อยู่
สิย่างไปอีกอยู่บ่
บ่มันสิคำเมื่อ
อ๋อ
เพิ่นนี่คือก็เห็นแล้วล่ะบ้านงาม
เออ
คนละแบบเลยค่ะกับมือลกหญ้า
<laughs> เพิ่นอยากให้ลูกมาเห็นค่ะ
<laughs>
ป้าอูก็บ่ได้ลงมาจักเทื่อ ใช้ อั่น อันนี้เด้ป้าอู ใช้พ่อกับแม่เฮ็ด <laughs>
กันละพ่อกับแม่ก็เป็นหูเป็นตาเป็นเหงื่อเป็นแรงลูกก็เป็นเงินคือเก่าล่ะค่ะ
ค่ะ เมื่อวาน
ดีจ้างหมู่
คันแม่นป้าอูมาเฮ็ดนี่ มีแต่ผู้หนักใจโลดค่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดข้าวบ่งามเฮ็ดอันนี้เดะ มาเฮ็ดยามใดแล้วหมู่ได้ซมปีกกลับบ้านนะค่ะ <laughs> อะ
หัว
ไมเกรนขึ้นตลอด ถ้ามาเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดได้แป๊บเดียวบัดหั้นก็คือแบบว่าลำบากหมู่ หมู่ได้ดูแลนะค่ะ จั่งว่ามา
แม่คือว่า
มายามใดเพิ่นก็ให้ ให้เฮ็ดเทื่อละคราวแล้วก็ให้อยู่ซื่อซื่อ <laughs> ส่วนมากบ่ได้ตั้งใจอยู่ซื่อซื่อเองดอกค่ะ นั่นปวดหัวนี่ล่ะมัน มันบังคับเรา <laughs> เอ้ย อุ๊ย อากาศดีจัง ดูเมฆก็สวยสวย หลังออฟฟิศเราค่ะ อากาศลมเย็นกำลังดี เขา ถ้า อันใดก็คือแม่ยาย ถ้ามันพอเกี่ยวนะเขาเอิ้นข้าวอิหยัง มันเหลืองมานี่คือสิเป็นตาเบิ่งเนาะค่ะ ทุ่งทองเลยแหละ ตอนนี้ก็สิเป็นสีเขียวขจี
พอเกี่ยวมันก็สีสีเหลือง
เออ เดี๋ยวสิมา
อีกประมาณกลางเดือนพฤศจิกาล่ะค่ะพอเกี่ยว
อ๋อ เดี๋ยวสิมารีวิวตอนสีเหลืองๆให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าทุ่งนี้น่าจะแล้วทีหลังหมู่เนาะ เพราะว่าทั่วสิเกี่ยวนาอื่นออกมา อ๋อ แม่นบ่ฮึ แม่นทุ่งนี้บ่หรือว่าทุ่งทุ่งบ้านโคกกอก
ทุ่งนาหวยทุ่งนาหวย
อ๋อทุ่งนาห้วยจะเป็นนั่น ทุ่งที่เกี่ยวทีหลังหมู่ค่ะ อยากเห็นตอนสีทองเด้บัด
ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็เป็นสีทองนะคะ
<laughs> อ๋อ
สวยฝั่งนู้นก็สวยคือกันค่ะปีนี้เขางามค่ะ ลุงจันทร์มาตัดหญ้าบ่ทันแล้วค่ะ
อืม แบบว่า อั่น คุณยายเพิ่นบ่เห็นข้าวงามมานี่จักปีล่ะ
หลายปีแล้วเด้ค่ะ
เพราะว่า อั่น เพิ่นมีแต่หว่านเนาะค่ะ เพิ่นฟ้าว เทิงลูกก็บ่ค่อยได้มาเฮ็ดช่วยเพิ่นล่ะมีแต่หว่านมีแต่อันนี้
ก็บ่งามปีแล้วมานี่ก็แห้งมีแต่หญ้าค่ะ
อืม
ปีนี้ล่ะงาม
เราก็จะเดินกลับ
เห็นเขางามก็อยากให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ
<laughs> คุณยายอยากโชว์ความสวยของเขา เดี๋ยวเราก็สิกลับกันละค่ะ เพราะว่าค่ำแล้วป้าอุก็สิได้กลับไป
สิกลับบ้านหาพ่อ
อำเภอเนาะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นอั่งเปาไปโรงเรียน ทันได้ปิดเทอมอยู่น้องอั่งเปา สะออน บ่แม่นหยังเดะป้าอุมักไอ้นี่ คันแทที่ป้ารุณเฮ็ดไว้เฮ็ดใหญ่ใหญ่แล้วปลูกต้นกล้วยทั้งสองข้าง แต่ว่านาป้าอุนี่อาจจะ อาจจะเอาเป็นต้นบักพร้าวนะค่ะ
หมู่เพิ่นดำให้ห่างห่างล่ะว่าที
เอ้า ก็คือพ่อนมเลาว่าเลาอยากดำสิเฮ็ดคือเสี่ย
เออ
อั่น แอเพิ่นนั่น
เออ เพิ่นดำห่างเสียเด้นี่เสียว่าทีได้จั่งใด
อืม เพิ่นปลูกเท่าไหร่ก็ อยู่ในโรงสีนั่น ห่างกันห้าสิบเซน แต่ว่ากอข้าวเพิ่นบักใหญ่นะค่ะ
เออ
อั่นพ่อนมไปเห็นเพิ่นออนซอน เพิ่นว่าปีหน้าสิชวนแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า อั่น เฮ็ดแนวนั้น <laughs> ปานเพิ่นสิมีน้ำขังใส่ข้าวนะ
ให้แห้งห่างคักตัวว่าออกกอบอกใหญ่ค่ะ
แสดงว่าเราดำห่างไว้น่ะดีแล้วแม่ยาย
เออดำห่างใหม่ละดี
ห้ามดำ
ให้นี่ละมันห่างที่สุดละให้นี่
เออ มันอึดกล้าเนาะเพราะว่า
นี่ละ
อั่น กล้าเรามัน มันตายไปแหน่นั่นนะ มันนานมีน้ำ
ออกมากบ่เห็นความห่างเลยค่ะ <laughs> ที่แรกแม่ยายเครียดให้พวกดำหน้าว่าคือดำให้ห่างแท้ว่าซั่นพอดีมันพอพอมันใหญ่ขึ้นมาอู้ยขอบคุณค่ะที่ดำให้ห่าง
ค่ะ เออ งามบ่คือแม่ยาย คือแม่ยาย
นะ
จากนี้ไปสิปลูกเป็นบักพร้าวคู่
เออ
งามบ่
งาม
ขึ้นไปฮอด ปลูกแต่คูตรงกลางนี่ก็ได้ คูไร่ใหญ่นี่
อืมงามเบิดแล้ว
แล้วก็ แล้วทางใต้เราก็ปลูกกระเจียวไปจนสุดพู้นบัด
เออ
ความคิดน่ะมีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ปลูก ป้าอุ๊จะมักเป็นคนที่ปลูกไว้แล้วก็บ่มาดูแล <laughs> ก็ลำบากตากับยายกับป้ารุณลุงจาน <laughs>
สี่ห้าปีมาแล้วค่ะ เขาให้นี่บ่มีจักเที่ยค่ะ
อืม
มีแต่หญ้าปีนี้งาม
อืม
ปีที่แล้วมานี่แห้งบ่มีข้าวเลยค่ะได้ย่างหาเกี่ยวเอาเอากระสอบลากไปแล้วก็เกี่ยวเอาฮวงข้าวถิ่มใส่ในกระสอบค่ะ
จั่ง อ่า เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเป็นทุ่งทองของคุณยายสุข <laughs> สวยมาก
สวย
นี่ล่ะค่ะ นี่ป้าอุ๊มักแนวนี้ล่ะ เดินเป็นอุโมงค์ไปแบบนำข้างทางข้างคันแทมีแนวอยากแนวกินไปตลอดนะ
ต้นกล้วยก็กำลังออกแตกกอ
โอ้ ได้มักเพิ่นค่ะ มามื้อใดก็ชวนแต่ป้าอุ๊ลงทุ่ง แต่ว่าป้าอุ๊ผั้นมายามมื้อแลงเนาะ อั่งเปาเลิกเรียนแล้วจั่งได้เข้ามาจั่งซี้นะ มัน มันก็ลงมาบ่ได้เพราะมันค่ำ อ๋อ หน่อไม้เบิดแล้วบ่นี่
เบิดสิหัวอาหารก็ได้
เบิดในถังก็เบิด ตาก็ว่าอยู่คือบ่ซื้อมาแหน่ โอเคค่ะ นั่งเซาเมื่อยจักบาทสิพายายย่างต่อ เฮ้อ
เอ้ยก็บ่ได้กินแล้วมื้อนี้
อืม พู้นเพิ่นดีใจเพิ่นได้ไปเลาะซุทุ่ง แต่ว่าทุ่งไปทุ่งนั้นนั่นบ่เห็นข้าวค่ะ ไปบ่ฮอดมีแต่น้ำ ก็ เดี๋ยวสิพาคุณยายกลับบ้านละค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ป้าได้ยินเสียงคนอยาก